ก็พยายามโต้อยู่นะครับผ่านไปสองยกได้อาวุธเห็นอาวุธกันแล้วครับชมกันต่อครับยกที่สาม
เกมเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยกนี้ตามดูครับ
โอ้โหมีปูดแล้วครับแม่ใต้คิ้วของฉลามฉลามเพชรครับเล็กน้อยครับแต่ว่ายังไม่เห็นเลือด เอามาครับซ้ายกับขวาเหมือนเดิมโอ้โหเดินปล้ำตีเขาครับฉลามเพชรแต่ว่ามีคิ้วปูดแล้ว มีแตกหรือเปล่ายกนี้ครับยกที่สามจับได้แล้วก็เสียบเข้าไปเสียบอีกแล้วเอาจะแก้เข่าในของฉลามเพชรยังไงครับสิงห์สำโรง โอ้โหเข่าแหลมแหลมคมคม เอา
ครับมวยเข่าแก้ด้วยลูกศอกครับ การยืนระยะแล้วครับหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์การยืนระยะครับ
อ้าว
โดนต่อโดนดอกต่อดอกเกมหนักครับเกมใช้แรงแทงซ้ายแล้วอัดคาเอาไว้ครับฉลามเพชร
เอาซ้ายกับขวาครับขยับระหว่างซ้ายโดนขวาคืนหมัดแล้วก็แข้งโอ้ยแม่เกือบไป
เอาครับ แม่พยายามจะเตาะซ้ายล่างเอาแล้วครับแม่แต่ว่าจับไว้ก่อนครับ โดนเสียบมาไล่แขนเสียบครับฉลามเพชรแลกกันคนละทีเอาครับดวลเข่ากันแล้วครับผู้แต่ว่าโยนแต่ละทีนี่แหลมแหลมทั้งนั้นครับฉลามเพชร เอาครับแลกกันไปเลยครับขอใครหนากว่ากันเอาสิครับ
ต้องผ่อนระบบหายใจให้ดีเกร็งหน้าท้องเอาไว้ครับเวลาเข่าลอยมาหา ลอกตีสู้เหมือนกันครับสิงห์สำโรงหนีเขาไม่ออกแล้วครับ อยู่ที่ท่าทรหดของทั้งคู่แล้วครับ ฉลามเพชรเองก็ต้องไม่หมดนะครับ มาเร่งเหมือนกันในยกนี้ครับเอา สิงห์สำโรงตีฉลามเพชรตีสิงห์สำโรงซ้ายมาซ้ายคืนเข้าไปน่ามีศอกมาแจมครับสิงห์สำโรงเผลอแกฟันครับ เผลอฟันแต่ตอนนี้จิ้มมาฉลามเพชรจิ้มเข้าซ้ายเอาเอาจิ้มซ้ายจิ้มขวาโอ้ยหวดขวา
โอ้เข้มข้นครับอย่างนี้โอ้เสียบเข้าไปโอ้เสียบแกเข่าแกแหลมจริงๆครับสิงห์สำโรงก็พยายามที่จะตีสู้โอ้ <laughs> ดึงมากลางเวที
เอาครับ
โอ้วางซ้าย
มาครับแม่แต่ว่าจับในติดในเลยครับฉลามเพชรไล่แขนมาเสียบลูกนี้อีกทีหนึ่งครับโอ้เสียบทีแต่ละทีนี่เสียงดังลั่นเลยครับอีกทีหนึ่งครับเอาครับวิกฤตหรือเปล่าครับสิงห์สำโรง เอาครับสับศอกไปอีกทีหนึ่งลัวศอก
โอ้โดนหนักๆโดนเน้นๆเลยครับล้มลงไปทั้งคู่ครับ กรรมการบอกลงเลยห้ามซ้ำห้ามเติมคู่ต่อสู้เลยครับมาซ้ายอยู่ที่หัวใจนะครับสิงห์สำโรงตอนนี้หนักเหลือเกินครับซ้ายของฉลามเพชรเก่นเน้นครับจิกเข้าไปดูครับบรรจงแทงอย่างกระแทงกระสอบทรายเลยครับดูฮะ จึกเข้าไปนี่ครับบรรจงเลยครับบรรจงเสียบ มีศอกงัดด้วยอ้าวสิงห์สำโรงโอ้ดูครับนายนี่ตีเน้นๆโชว์เลยครับฉลามเพชรโอ้
งานหนักแล้วครับงานหนักแล้วครับสิงห์สำโรง
โอ้รับบทหนักเลยครับแม่แทงเข่าแต่ละดอกดูเนี่ยเฉียบเข้าไปแม่เข่าก็ดีจริงๆครับกระชากแล้วก็ตีกระชากแล้วก็ตีโอ้กระชากแล้วก็ตีอีกแล้วโอ้ยแม่ เยอะครับ โอ้ยพักสักครู่ครับ
เดี๋ยวกลับมามันกันต่อ